สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็มาเจอกันกับช่องตี๋น้อยกันเหมือนเดิมนะครับมากับเกม Wild Bounty Showdown หรือว่าเกม Showdown เรียกสั้นๆนั่นแหละครับ <coughs> มา ไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดเข้ากลุ่ม Telegram ด้วยนะกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเนาะไปฮะลุย มาหนึ่งบาทเทอร์โบเหมือนเดิม ไป มาลุ้นกัน อย่านิ่งอย่านิ่ง โอ้โห เกินเออ โอเควายมาสวย อุ้ยยังไม่ไหล ไป อ่ะวายต่อได้อยู่คิวแล้วติดวายต่อแต่ว่ายังไม่ไหลว่ะ เกิน อ่ะฟรีฟรีว่าฟรีว่าไง โอเคฟรีมา มาครับสิบหมุน <coughs> มาลุ้นกัน โอเค ดอกแรกติดวายได้เคต่อโอ้โหสวยงามคูณสิบหกไป อืมโอเคเด้งบิ๊กวินไปครับสามสิบหกบาท ไปครับอีกเก้าหมุน อ่ะได้แล้วโอ้โหอุ้ย ไม่ค่อยเบิ่มเท่าไหร่ว่ะ อือหือเอลงมาก่อนโอ้โหเอไม่ลงว่ะ เกิน อีกสองรอบ ยังไง โอ้โหเรียบร้อยครับ ตามนั้นแหละครับผม มา เออ โอเควายมา วายต่อยาวๆ โอ้โหเล่ามาด้วยโอ้โหแล้วฟรีเกือบเข้าสวยงามดอกนี้สวยงาม มาอีกสามสิบ <coughs> มาทุกคนต่อกันที่ไม้สี่บาท เออ สวย อือหือ โอ้โห นิ่งจัดเลยว่ะวันนี้โชว์ดาว นะทุกคน อ่ะ ฟรียังไง มาไหม อือหือ ได้อยู่เปิดช่องไปก่อน อ่ะ โล่งๆแบบนี้ โล่งๆแบบนี้ก็ยังไม่ได้อีก โอ้โห เกิน <coughs> ไปทุกคน ลองไม้แปดบาทครับ เผื่อจะดีดขึ้น โอ้โห ฟรีมาแล้ว โอเค แล้วมาไม้แปดบาท มาดิ สิบหมุนขอลุ้นหน่อย โอเค โอ้โห ตามนั้นแหละทุกคน อ่ะ คูณสิบหก ยังไง โอ้โห ไม่ไหลเลยว่ะ เรียบร้อย หนึ่งร้อยสิบแปดบาททุกคน <laughs> เออ สามร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้โห เล่นมาตั้งนาน อุ้ย สวยดอกนี้ อ่ะ ติด Y A มาต่อ Y ยาวๆไป คูณสิบหก โอ้โห สวยงาม เออ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทครับผม มาทุกคน ลองไม้สี่สิบดิ ยังไง ฟรี โอ้โห ไม่มา เอ้า ยังได้อยู่ เปิดช่องลุ้นอยู่ มาไหม โอ้โห ฟรีมา โอเค สวย สิบหมุน มา อ่ะ ว่าวเลย อ่ะ ว่าวอีก เออ อือหือ เรียบไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม กูว่า เกิน โอ้โห อีกสามหมุน ไม่จ่ายเลย โอ้โห โอเค สิบหกบาท อือหือ เกิน รอบสุดท้าย โอ้โห เรียบร้อยทุกคน หนีดีกว่านะ โอ้โห เชี่ยแม่งไม่จ่ายเลยว่ะ เชี่ยได้เก้าสิบหกบาท โอเคทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Telegram นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ